สวัสดีครับพี่น้อง
ระดับเสียง
มาเจอกันอีกแล้วครับ อันนี้คือคลิปที่สี่แล้วเด้อครับ เตรียมตัวจะยกเครื่องใส่ตัวรถ นี่ ประกอบเรียบร้อย ปั๊มน้ำ ปั๊มดีเซล ติดตั้งเข้าไปแล้วครับ ปั๊มน้ำใช้อันเดิม นี่ มาเบิ่งด้านข้างเครื่องยนต์ เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ก่อน จุดที่มันแตกนี่ครับ ทำการพอกเรียบร้อย แต่งสีสันอย่างสวยงามเลยนี่ ใช้เครื่องตัวเก่า มีพี่น้องหลายคนเพิ่นถามว่า เป็นหยังคือบ่เอาฝาสูบใส่ก่อน จังยกเครื่องยนต์มาติดตั้งใส่ตัวรถ นี่ให้เบิ่งวิธีการหิ้วเครื่องของทีมงานช่างผมนั่นบ่คือหมู่ นี่ ผมถอดฝาสูบออกแล้ว เอาน็อตฝาสูบมาขัน ขันหูหิ้วเครื่องใส่เสื้อเครื่องด้านบนนี่ครับ วิธีการถอดเครื่องออกของทีมงานผม เพราะว่าทีมงานบ่มีอุปกรณ์หลายชิ้น เฮ็ดแบบประหยัดงบครับ แต่ว่าปลอดภัย บ่มีหลุด นี่ขาลอกชุดเดิม ช่างเพิ่นกำลังเอาแม่แรงไปดันหัวหมูเกียร์ขึ้นอยู่ เตรียมสิติดตั้งเครื่องใส่รถแล้วครับ จังสิเอาฝาสูบมาใส่ที่หลัง นี่ครับ ด้านหลัง ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้น พร้อมใส่ นี่ ไฟวินติดตั้งแล้วเรียบร้อย ด้านหลัง โอ้ มันแคบเนาะ เปลี่ยนเรียบร้อย ซีลข้อหน้าข้อหลัง เตรียมชักลอกปล่อยเครื่องยนต์ลงสู่แท่น จังสิมาตั้งมาร์กใส่สายพานหน้าเครื่องที่หลัง บ่ยากครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายนอกเครื่อง บ่ยากปานใด เตรียมลงแล้วครับ เครื่องยนต์นี่ กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อย ใครสนใจอยากซ่อมเครื่องยนต์มาเด้อครับ ติดต่อมาที่ผมนี่แหละ เบอร์โทร ศูนย์เก้าสอง แปดศูนย์สาม หกหนึ่งหนึ่งสี่ กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยน รวมงบประมาณ ไปแล้วครับ สองหมื่นบาท ซื้ออะไร ชิ้นส่วนที่ต้องเปลี่ยนในงานซ่อม พี่น้อง คนที่เขาเปิดอู่ซ่อม เขามีลิฟต์ เขาก็บ่ได้มาเสียเวลาแบบนี้ครับบ่ได้มา เปิดฝาสูบออก คือของผม เขาประกอบเครื่อง อยู่นอกรถ จั่งเอามาใส่แต่ว่า ทางอู่ผมมันเพิ่งเปิดอุปกรณ์บ่ทันหลาย ค่อยๆสร้างไปครับ ค่อยๆเติบโตไป ตาม กำลังตามวัฏจักรชีวิต นี่ สีทองอ่างพ่นไม้เรียบร้อยครับ สวยงาม ตามอายุคือเก่านั่นแหละบ่คือรถใหม่ดอก บ่แม่นสวยงามแบบป้ายแดงสวยงามตามอายุตามสภาพ ถอดออกมาทำความสะอาดเรียบร้อย
ค่าการรับแสงค้นหาการควบคุม
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
สี่นาทีสิบหกวินาทียี่สิบสามนาทียี่สิบวินาที
เร่งด่วน ฟ้าวเฮ็ดครับ มีช่างอยู่สองคน บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งละเอียดคือเก่านั่นล่ะตามสเต็ปเดิม ของผมนี่เน้นการอธิบาย เน้นการทำความเข้าใจครับ เอาตามนี่ละก่อน บ่มีมือกล้อง ที่พี่น้องเห็นเขาถ่ายลง YouTube เนาะที่ว่าเขาถ่ายอย่างละเอียดนั่นเขาให้เมียช่างเป็นคนถ่าย แต่ว่าผมบ่มีเมียติล่ะ ไผล่ะสิมายืนถ่ายวิดีโอให้เนาะ รับสมัครเด้อคนถือกล้องนั่น มาสมัครเนี่ย พอได้เป็นกำลังใจกัน นี่เบิ่ง ส่วนที่มันเสียหาย อิหยังนี่ เขาเรียก ตาน้ำนี่ข้อน้ำด้านล่างนี่ แตกแล้ว แต่ยังใช้งานต่อไปอีกได้อยู่นี่เหลือพื้นที่ในการหุ้มสายอยู่ เอาสายมาใส่ดันเข้ามา ให้มันลึกพอสมควรเดี๋ยวดึงคราบกาวออกก่อนพี่น้อง นี่ ใครอยากเบิ่ง วิดีโอที่ผมถ่ายแบบละเอียดนั่นหามาเด้อครับพี่น้อง หาให้ผมในคนถือกล้องถ่ายรูปนั่น เปิดรับสมัครอยู่ หนึ่งตำแหน่งเอาคนที่บ่ทันมีครอบครัวนั่นแหละ สาวๆที่บ่ทันมีครอบครัวบ่มีภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนั่นมา มาเป็นมือกล้องให้ผมเนี่ย ผู้ตาม อายุ บ่เป็นหยังครับเอาตามงบก่อน ตั้งแต่ว่าขนาดบ่ได้เปลี่ยนหมดทุกอย่างนี่ยังสองหมื่นแล้วค่าใช้จ่าย อันนี้ คือการฟิตเครื่องแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์นี่ มันสิอยู่งบประมาณส่ำนี้แหละ สองหมื่นถึงสามหมื่นบาทบ่เกินนี้ แต่ว่าการเปลี่ยนเครื่องกับการซ่อมนี่ พอๆกันนะครับ ให้ซ่อมเอาดีกว่าเด้อพี่น้อง เปลี่ยนนี่บ่รู้จักว่าสิพ้อเครื่องแบบใด เออ สิพบสิเจอเครื่องสภาพใดเราบ่รู้ อาจสิเครื่องหลวมแล้ว ใช้งานอยู่ได้สองสามปี มันก็สิได้เสียเวลาเปลี่ยนเครื่องอีกคือเก่า
ที่ได้เพิ่นว่ากล้วยเกี้ยที่ได้
เราซ่อมเอาดีกว่า นี่ครับ
หลังจำที่ได้
สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือลูกรอกสายพานนี่ต้องเปลี่ยน เครื่องยนต์โตโยต้าจะมีทุกรุ่น นี่ เอาตามนี้ครับ บ่ได้เว้านำพี่น้องโดนละเว้าหลายๆ สองคลิปที่ผ่านไปบางสี่ห้ามื้อคืนหลังนั่นได้เว้าน้อยๆ มื้อนี้ได้เว้าแล้วก็เลยเว้าหลายจักหน่อย นี่เบิ่งด้านบน ลูกสูบใส่เรียบร้อย อันนี้ ปลอกสูบเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนปลอกสูบใช้อันเดิม เปลี่ยนแค่ ลูกไปหนึ่งลูก แล้วก็เปลี่ยนแหวนทั้งชุด นี่ เอาแค่นี้เด้อครับ เดี๋ยวจังมาคุยกันตัว ผมขอทำงานก่อน ยกเครื่องยนต์เข้าซอยเพิ่น คลิปหน้าจังเบิ่งหรือพี่น้องอยากเบิ่งละเอียดนั่นหามาเด้อครับ มือถือกล้อง ผมยังต้องการอยู่ ฟ้าวมาสมัครกันเนี่ย ไปแล้วครับ คลิปหน้าคุยกันไหม